อะไรนะครับ
ค่ะค่ะค่ะถามว่าด้านหลังค่ะพี่แมน
บอกกูจะนอน
คุณพี่ด้านหลัง <laughs> ค่ะถามอะไรคะ
ถามอะไรไหมครับพี่
ฮัลโหลโอเคครับ
โอเค
ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีการติดตั้งแก๊สรถยนต์ไปแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
จะสอบถามนิดนึงว่าในกรณีที่ผมจะมีการปรับตั้งปรับจูนค่าแก๊สนะครับ ผมจำเป็นไหมที่ต้องrecommend ไป ยี่ห้อแบรนด์เดิมของแก๊สที่ผมติดตั้งหรือว่าสามารถที่จะไปติดตั้งกับทางพี่มงคลได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ คือหมายถึงว่าอาจจะติดตั้งมาแล้วยี่ห้อ ABC
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะแนะนำลูกค้าอย่างนี้ครับว่าเราติดตั้งมาเนี่ยมันมี2อย่าง อย่างแรกคือเรามีซอฟต์แวร์ตัวนั้นไหมนะครับ ถ้าเรามีเราสามารถช่วยดูแลได้ อย่างที่2คือเราอาจจะไม่มีเราก็ถ้าเรารู้จักเราจะแนะนำร้านที่เราเข้าใจว่าเขาติดยี่ห้อนี้เพื่อที่จะเข้าไปให้เขาดูแล เพราะบางทีลูกค้าเราซื้อรถต่อมาติดแก๊สมาเราก็ไม่รู้ติดที่ไหนถูกไหมครับ แต่ถ้าลูกค้าเนี่ยบอกว่า ติดแล้วเนี่ยถ้าเลือกได้เนี่ยควรกลับไปที่ร้านเดิมไหมผมก็จะแนะนำเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการติดตั้งมาตรฐานแต่ละที่อาจจะแตกต่างกัน เขาติดเองเขาจะรู้ว่าเขาเดินยังไงนะครับวางระบบยังไง เวลาแก้ปัญหาหรือแม้แต่การเคลมเนี่ยเขาจะทำได้ดีที่สุด นะครับ
ค่ะ
นะครับมีครับ
อีกคำถามหนึ่งครับ
ค่ะ
<coughs> ในส่วนของ gas detector นะครับ คือตอนของตัวเก่าผมไม่มีตัว gas detector นะครับ เลยถามว่าถ้าเกิดผมสนใจจะไปติดตั้งเพิ่มตัว gas detector เนี่ยครับ ผมสามารถที่จะติดเพิ่มใน ต่อจากตัวเก่าที่ผมใช้อยู่ได้ไหม
ครับตอบได้เลยว่าได้ครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมเป็น
อืม
option นะครับไม่ใช่อุปกรณ์ที่พ่วงหลักครับได้ครับ
ครับผม
อ๋อขอบคุณมากครับ
นะครับมีคำถามอีกไหมครับผม โอเคนะครับน่าจะไม่มีแล้วเพราะว่าพี่ก็พูดได้ข้อมูลเต็มๆแล้วนะฮะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับ
ค่ะก็ ค่ะ ค่ะ
คุณมงคลหรือว่าพี่มงคลวรวิชยาวิวัฒน์นะครับผมผู้ก่อตั้งผู้บริหารศูนย์ติดตั้งแก๊สรถยนต์มงคลออโต้แก๊สนะครับแล้วก็คุณเอกพงศ์ขติยะนะฮะผู้เชี่ยวชาญด้านซอฟต์แวร์แอปนะฮะแล้วก็การติดตั้งแก๊สรถยนต์เหมือนกันเลยนะครับโอ้โหอย่างความภาคภูมิใจมากที่เป็นคนไทยทั้งสองคนที่ทำได้ขนาดนี้นะฮะผม
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะช่วงนี้ค่ะพี่แมน
มีแล้วในบ้านเรา ครับผม
เอมเชื่อว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยกำลังรอช่วงนี้อยู่ค่ะพี่
อืม อืม ช่วงไหนคะ
แหมจะช่วงไหนล่ะคะก็ช่วงที่จับของรางวัลสิคะพี่
ถูกต้องค่ะนะฮะเดี๋ยววันนี้ได้ติดตั้งแก๊สรถยนต์ฟรีเลยนะครับผม
อ่า ค่ะขอย้ำนิดนึงค่ะพี่ว่าเป็น MeccanicGas รุ่น
ตื่นครับทุกท่าน
Matrix D นะคะมูลค่า
ครับผม
36,000 บาท
โอ้แม่เจ้านะฮะผมสุดยอดมาก
จะมีผู้โชคดีแค่2ท่านเท่านั้นนะคะ
ๆถูกต้องครับผม
ที่จะได้รับการติดตั้งแก๊สเนี่ยฟรีเลยนะคะ1ชุดค่ะพี่
มาเดี๋ยวเราเอารางวัลมาจับกันเลยดีกว่า
แหมไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเริ่มจาก รบกวนให้พี่เอกก่อนแล้วกันนะคะพี่เอกช่วยจับ1รางวัลค่ะรางวัลนี้เนี่ยจะเป็นของพี่ๆสื่อมวลชนนะคะพี่ๆ
ครับผม ครับผม
ถ้าได้ยินชื่อตัวเองปั๊บรีบลุกเลยนะคะไม่งั้นพี่แมนจะ แทนทันที
<laughs> จะแทงข้างหลังทันที
<laughs> ค่ะ
เชิญครับพี่สื่อมวลชนขึ้นมาเลยครับระวังนะครับ
แม่เสียงหวานจ้ะ
เชิญครับ เชิญครับพี่
อ่า
ตรงนี้ก็ได้ครับพี่ครับ <laughs> ทางนี้
อีแมน
โอเคครับ
แกล้งอาจารย์ คือแทบจะไม่ต้องเขย่าแล้วค่ะพี่
ถูกต้องครับผม เอาละครับผู้โชคดี
อ่าแล้วค่ะ ขอซาวนะขอซาวด้วย
ท่านแรกนะครับผม
God
คุณสั้น
ฮะ
เขาเขียนไป เดี๋ยวพี่
โทษ
เดี๋ยวดูสิคะ
ค่ะพี่ คุณซันนะคะ กวางโจยใช่ไหมคะทรงกวางจังนี่ฮาว
ทรงกวางจงวิงยา โอ้โห
เชิญค่ะ this way please
อินเตอร์ครับอินเตอร์ครับ เชิญครับผม
แหม่ ไหม
My Way
ค่ะ
อ๋อคนละอย่างนั้นเพลงเอลวิส
เข้าร่วมในนามสื่อของ People Daily ค่ะ
ครับผมเชิญครับ
เราอ่านชื่อสื่อพี่เขาจะง่ายกว่าค่ะ
ครับผม
รบกวนท่านนี้เลยค่ะ
ขอบคุณครับพี่
โอ้ย congratulations ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
You good luck man I'm so อิจฉา
ค่ะ แหมโชคดีจริงๆเลยนะคะพี่ มูลค่า 36,000 บาทนะคะ ออกไปแล้วหนึ่งรางวัลนะคะ วันนี้พี่มงคลใจดีจริง ๆนะคะ
ใช่ครับ
เชื่อเถอะค่ะว่าจะติดแก๊สนะ มงคลออโต้แก๊สค่ะพี่ รับรอง เมื่อกี้ที่เราฟังนะ สิทธิประโยชน์ที่จะได้แต่ละอย่างนะ
อยากเอาเชเอมไปช่วยขายของที่บ้านจังเลย
<laughs> เฮ้ยหนูพูดจริงๆอ่ะ เมื่อกี้หนูยืนดูว่าหนูแบบไม่ได้ละ
ขอบคุณมากครับ โอ้โหนะฮะในเมื่อมีหนึ่งรางวัลแล้วก็ต้องมีอีกหนึ่งรางวัลนะฮะน้องเชเอมครับ
แม่ ถูกต้องค่ะเพราะว่าแขกผู้มีเกียรติของเราวันนี้เนี่ยมีทั้งหมด 2 กลุ่มด้วยกันคือมีพี่ๆสื่อมวลชน
ถูกต้อง
แล้วก็ยังมีพี่ๆจากคลับด้วยใช่ไหมคะ ตอนนี้พี่ๆจากคลับเริ่มเขย่าขาแล้วแบบจะเป็นชั้นไหมจะเป็นชั้นไหม
ใช่ครับ ตอนแรกพี่เก้าอี้อาจจะสบายไปครับพี่มงคลฮะทุกคนเลยแบบว่าโอ้โห relax มากๆหลับกันเลยทีเดียวตอนนี้ตื่นได้แล้วนะครับผมนะฮะ
เหมือนอยู่บ้านนะคะ ละค่ะ คราวนี้นะคะ รางวัลนี้เนี่ยขอรบกวนพี่มงคลละกันนะคะพี่
ครับผม
ช่วยจับอีกหนึ่งรางวัลค่ะ ก็ยังคงเป็น
ได้ครับ
MeccanicGas รุ่น Matrix D มูลค่า 36,000 บาทค่ะ
ครับผมเชิญครับ
พี่เขาเดินได้ค่ะพี่แม่ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไม่พี่เป็นสุภาพบุรุษ อ่า
ต้องแซวกันตลอด
<laughs> โอเค
อันนี้เป็นแบบจับข้างบนนะ เป็นแบบข้างบนอย่างงี้เมื่อกี้ต้อง
ได้เลยได้เลย ที่เขาลำบากหน่อย
เหมือนอาจารย์โดนแกล้ง
นี่นะครับผม
ค่ะ
และผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลจากพี่มงคลนะฮะ
สิริพิชยาวิสิตไวยทยากุล
คุณ จาก
ฮะ
กำปั่นทองขอโทษนะครับเขาเขียน
อะไรคะ
จากกริดอ๋อจากกริดครับโทษทีครับจากกริดครับผม
อ๋อคุณจักรีน อ๋อ
คุณจากกริด
คุณพี่จักรีนขอเสียงปรบมือค่ะ
กำปั่นทองนั่นเองครับ ขอโทษด้วยนะฮะ
เมื่อกี้ที่พี่แมนอ่านกระตุกใช่ป่ะพี่เขาลุกขึ้นมาจักรีนครับ
จากขับ อ๋อฟอร์ดเฟสต้าขับนะครับผมคุณจักริดนะครับผมจากฟอร์ดเฟสต้าครับผม
เชิญเลยค่ะ ฟอร์ดบ้านหนูมีรถฟอร์ด ติดแก๊สแล้วด้วย
สุดยอดจริงๆครับพี่
จะขายทำไม ค่ะ36,000 บาทนะคะ ได้เป็นเนียนๆเลยนะคะพี่
ถูกต้องครับจาก Ford Fiesta Club นะครับ .com นั่นเองนะครับ คุณจักริดตั้มปั่นทองครับ
อิจฉา ไม่มีให้พิธีกรบ้างเหรอคะ จับรางวัลของพิธีกรก็ได้
<laughs>
สองชื่อเอง
สุดยอดครับ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณพี่ท่านแรกนะคะ ขึ้นมาถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ รบกวนนิดนึงนะคะจากPeople Diary นะคะ
พี่ก็ชื่ออะไรนะชะเอม
พี่ซังกัวชิน
<laughs>
ให้พี่คนแนะนำตัวดีกว่า แนะนำตัวนิดนึงค่ะ What's your name?
ชื่อมิสเตอร์ซันกวางยงนะครับ เป็นผู้สื่อข่าวของประเทศจีนที่ประจำอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ
ครับผม
ครับ นี่ครับ
Welcome to Thailand ครับพี่
เชียร์ เชิญค่ะ ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ พูดได้แค่นี้หนูอ่ะ
แหมนะฮะวันนี้ปลาบปลื้มปิตินะครับได้รับรางวัลนะครับน้องเชเอมนะฮะต้องขอแสดงความยินดีทั้งสองท่านด้วยนะฮะ
เจ๊กหนอซาสีนะคะ ค่ะ ก็มี พี่ผู้สื่อข่าวนะคะ จาก People Daily นะคะ
ครับผม
พี่ซังจากประเทศจีนนะคะ และพี่อีกท่านหนึ่งคือ พี่อะไรคะ
พี่จักริดครับผมนะครับผมสุดยอดมากๆเลยครับจาก
พี่จากกรีนนะคะจาก Ford Fiesta ค่ะ
Ford Fiesta Club นั่นเองครับผม
แหมรางวัลดีๆเนี่ยมีที่นี่ที่เดียวนะคะมงคลออโต้แก๊สค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะ แขกผู้มีเกียรตินะคะ คุณสิริพรวรวิชยาวิวัฒน์นะคะ
ภรรยาของพี่เขาเองพี่มงคลนั่นเองต้องย้ำนิดนึงนะครับตอนนี้เนื้อหอมตอนนี้เนื้อหอมอยู่
คุณชู อภิมงคล ค่ะ ต้องยาวนิดนึงนิดนึง คนรู้ใจคนรู้ใจ
ครับผม
อันนี้คือเจ้าของตัวจริงนะ
อันนี้คือเจ้าของตัวจริงอะ
<laughs>
หนูพอทราบค่ะพี่ว่าเป็นธุรกิจของคุณพ่อของพี่เขา แต่ว่าดูแน่นแฟนนะ
ถูกต้องนะครับผม
ดูมาถึงเงิน7 ปี 8 ปีนะ
ใครอีกครับน้องเชเอมครับ
ค่ะมีคุณชูจิตนะคะคุณเดือนเพ็ญคุณเอกชัย
ครับ
คุณวุฒิชัย และคุณนุสราค่ะ
ครับขอเชิญมาร่วมถ่ายรูปด้วยกันด้วยครับ
ค่ะขอเชิญค่ะแหมบรรยากาศแหมอบอุ่นแล้วก็ happy กันมากๆเลยนะคะวันนี้ ค่ะเดี๋ยวหนูอยู่ด้านนอกให้นะคะ
โอ้โห
พี่ตกเวทีเหรอคะ
คนเต็มครับคนเต็มให้พี่ก็ถ่ายรูปกัน
<laughs> พี่มาอยู่กับหนูมะ ได้ไหมคะ
ได้ไหมครับ นี่ตอนแรกจะเชิญมันแขกผู้มีเกียรติด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวรอบหลังดีกว่าเนาะมาถ่ายรูปกับพี่มงคลนะครับผมกับพี่
ค่ะ แม่ครบเลยนะคะ พร้อมหน้า
ครบแล้ว
เชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ
ต้องการท่าอะไรหรือเปล่าครับ
มีท่าประจำมงคลออโต้แก๊สด้วย
เอ้ยเขายังไม่ได้คิด เอาละครับนี่เป็นสิ่งดีๆนะครับที่มงคลออโต้แก๊สมอบให้นะครับแล้วตอนนี้ครบรอบ 7 ปีแล้วด้วยนะครับผมและยังพูดอย่างถ่อมตัวมากๆว่าเขาเพิ่งโตขึ้นมาแต่ผมเชื่อว่าทำธุรกิจได้นานขนาดนี้เนี่ยไม่ธรรมดาต้องมีคุณภาพอย่างแน่นอน
ค่ะ เดี๋ยวขออีกรูปหนึ่งค่ะ ขอเชิญพี่ๆพริตตี้นะคะ นั่งด้านหน้าเลยค่ะพี่
ครับเชิญครับโทษครับ
ค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนช่วยจับภาพทุกคนนะคะ พี่ทุกคนนะคะ อย่าเลือกโฟกัสนะคะ พี่หนูน้อยใจนะคะ
ผมว่าเดี๋ยวจะถ่ายแต่ตรงข้างล่างนี่แหละครับผม
<laughs> อย่าเลือกซูมนะคะพี่ พี่แมน <laughs> แหมตอนน้องอยู่อ่ะไม่มีหรอกย่องย่ออ่ะ
และน้องๆ4คนข้างหน้าถ้ายังไม่ติดแก๊ส 081
เดี๋ยวอันนั้นเบอร์พี่แมนไม่ใช่เบอร์พี่มงคล
หัวเราะกันใหญ่เลย
ป้าย
ค่ะพี่พี่พริตตี้ถือป้ายนิดนึงค่ะ
ครับ
washer นะคะ แล้วก็รบกวนย่อนิดนึงค่ะคุณพี่
โอ้ยโอ้โหนะฮะ
ถ่ายเยอะๆเลยค่ะ ถ่ายเยอะๆเลยค่ะ
ครับผมถ่ายเซมด้วยนะครับเซมก็สวย แหมนะครับปลื้มปิติจริงๆวันนี้
เชื่อว่าหลายท่านตอนนี้ก็ตัดสินใจได้แล้วนะคะ ว่าวันนี้จะติดแก๊สกับพี่มงคลนะคะ เอมคนนึงแหละ เนี่ยเดี๋ยวจะคุยกับแม่เลย
ถูกต้อง
ชอบจริงๆเลยอะ
คุยเรื่องพี่หรือเรื่องแก๊ส
เรื่องแก๊สนี่ แม่ <laughs> ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจากนี้นะคะ พี่ๆสื่อมวลชนท่านไหนหรือว่าแขกผู้มีเกียรติท่านไหนนะคะ อยากจะสัมภาษณ์ข้อมูลกับพี่มงคลเพิ่มเติมนะคะ แบบสนิทสนมใกล้ชิดลึกซึ้งนะคะ เชิญได้เลยนะคะ ทางด้านหน้านะคะ ตรง backdrop นะคะ เดี๋ยวพี่มงคลจะไปประจำอยู่ที่ตรงนั้นนะคะ ก็สัมภาษณ์กันได้เต็มที่เลยนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับกระผมนะฮะในนามของเจ้าภาพแล้วก็ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างมากเลยนะครับการทั้งรวมทั้งวิทยากรที่เสียสละเวลามาให้ความรู้กับพวกเราด้วยในวันนี้นะฮะตลอดจนพี่ๆสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ร่วมอำนวยความสะดวกนะฮะด้านสถานที่สุดท้ายนี้ครับขอให้ทุกท่านนะฮะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าคิดถึงการติดตั้งแก๊สต้องคิดถึงมงคลออโต้นะครับนะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
มงคลออโต้แก๊สค่ะ ขอบคุณนะคะ และขอบคุณนะคะ มงคลออโต้แก๊สและโรงภาพยนตร์อินิกมาสยามพารากอนด้วยค่ะขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่